สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับพี่น้องครับผม เอา คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาตามโค้งสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้าย อาจารย์เลขวิ่งสมุทรปราการครับเผลอบ่ได้เด้อครับพี่น้องก็ติดไว้ครับ สองงวดติดแล้วครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งของเพิ่น เดินดีครับ หลังจากที่อาจารย์ได้ว่างเลขไว้ก็คือเด่นเก้ารองเจ็ดครับวันนี้อาจารย์จะมาจับคู่ให้เด้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ เซียนเลขวิ่งจากสมุทรปราการเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ฮัลโหลครับผม
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม ครับ
ครับ
สวัสดีตอนเช้าๆเด้ออาจารย์ครับผม ครับ
ครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับผมครับ มาได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ กับพี่น้อง เอฟ ซี กับ อาจารย์เด้อครับผม เอาอาจารย์ หลังจากที่ว่างเลขเด่นไว้ครับพี่น้องครับอาจารย์เล็งว่างเลขเด่นไว้คือคือเก่านะครับผม
ครับ
ครับ เด่นเก้า
ลองเจ็ด
เด่นเก้าล่องเจ็ดครับผม
ครับ
เพราะว่าเก้านี่ชนจากสูตรกับอาจารย์
สองสูตรครับ
ครับ แล้วก็ไปส้นของเพื่อน เจ็ดเนาะอาจารย์ ครับ
ครับ
เก้ากับเจ็ดครับผม เก้าชนสองสูตร ครับ วันนี้อาจารย์จะมาจับคู่ให้
ครับมื้อนี้ว่าสิว่าอั่นโค้งสุดท้ายไปจับคู่ให้
ครับ ก็ยังเป็นเก่าคือเก่าเนาะอาจารย์
ครับเก่าคือเก่า
ครับ ครับ เอาจับคู่เลยครับผม
ครับจับคู่ก็จะมีศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าครับ
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
เอาเป็นบนล่างเด้อ
ครับผม บนราง อาจารย์เก่ามาเชื่อขอถามแน่
ครับ
สูตรที่ สูตรที่ได้เก้านี่ครับผมอยากจะรู้เลขสามตัวนะครับย่านย่านมันกอดข้อกันไหมอาจารย์
อ๋อ มันได้ศูนย์เก้าเก้าครับ คือคืองวดเมื่อกี้มันได้ศูนย์สามสามเนาะ
ครับ
ผมก็เลยว่าจับคู่ให้ย่านมันกอดข้อกันมาอีกก็เลยศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่แหละ
อ๋อมันอยู่ในนี่อยู่แล้ว
ครับอยู่ในนี่อยู่แล้ว
ครับ โอ้มันเป็นแถวเดียวกันนี่แหละครับผมคือจังหวัดบางหันเด้อครับพี่น้อง
ครับผม แม่นย่านย่านมันกอดข้อกันมาอีกก็เลย จับคู่ให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ
ครับ อ๋ออาจารย์ อ่านครอบไปแล้วครับผมศูนย์เก้า เป็นสูตรที่ว่าเหมือนกับงวดที่ออกสามศูนย์ครับพี่น้องเนาะ แถวเดียวกันศูนย์สามสามงวดนี้ได้ศูนย์เก้าเก้าครับ อาจารย์ก็เลยจับคู่ ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ เน้น เน้นตัวใดเนาะอาจารย์ทั้งสอง
เอ่อ เน้นเน้นบ่บ่อันอาจารย์บ่บ่เน้นให้หรอกเพราะว่าย่าน
อืม
ย่านมันบ่อันศูนย์เก้าเก้าย่านมันบ่กอดคอกันมา ก็สิมาศูนย์เจ็ด
ครับ
จังซี่นะ
ศูนย์กับสองหางเนาะอาจารย์เนาะกันไว้เลย
ครับกันไว้เลยครับ
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ดครับผม
ผมคิดว่าขั้น <coughs> ขั้นสูตรไอ้ ศูนย์เก้าเก้านี่ขั้นศูนย์มากกับเก้าบ่มาจังซี่นะผมคิดแบบนี้ก็เลยเอาไปจับใส่ศูนย์เจ็ด
โอ้ เอาเจ็ดมากันไว้นำ
ครับผม ครับผม
ครับเผื่อนว่ามานำกัน
แต่ว่าเจ็ดก็มีมีโอกาสมาอยู่เพราะมาของหมู่ก็มีเจ็ดอยู่ครับ
ครับ หมู่หมู่
ของหมู่อาจารย์ที่ว่าคำคำนวณด้วยกันที่ว่างวดที่แล้วของเขาได้เลขหกนะงวดนี้เขาเขาได้เลขเจ็ด
ครับ ครับ บ่ชนกันเนาะอาจารย์
ส้น
ชนเจ็ด
ชนกันอยู่สองสูตร
อ๋อครับ
เลขเจ็ดอ่ะ
เลขเจ็ด
ครับผม
บ่บ่จับใส่กันบ่อาจารย์ น่าจะมานำกันบ่เก้าเจ็ด
จับใส่ ก็จับใส่อยู่ไอ้เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านี่มีอยู่สามหางเนี่ยผม
ครับผม
ผมอ่าผมว่าคันที่จับหลายหางก็ย่าน เอฟ ซี ว่าเอ้ยคือเลขหลายหางแท้ว่าซั่น
แม่น ครับ
ก็เอาเก้าเจ็ดอ่าเก้าเจ็ดไว้หางหนึ่งก็ได้ครับ
ศูนย์ ครับผม ผมยังอาจารย์สามหาง
มันก็บ่หลายปานใดเนาะ
แม่นครับผม
สามหางหนึ่งครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเก้าเจ็ดครับ
กันไว้กันไว้เนาะ
กันไว้นำ เพราะว่าอัน ชนกันเจ็ดคือกันครับผมกับเก้า เพื่อมาน้ำกันครับผม นี่แหละครับพี่น้องเลขวิ่ง สามงวดแล้วเด้อครับผม ครับ อาจารย์ให้มา แต่ว่าก็เคยไปลักลอยอยู่เด้อครับพี่น้องระวังให้ดีไปลักลอยก็มี ครับลงล่างก็มีครับผม ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง เลขอาจารย์ แต่ว่าสามตัวนี่บ่ได้จับเนาะอาจารย์
สามตัวบ่ค่า
ครับ
บ่ได้จับครับ
ครับผม
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะหาล่อง ล่องหาไอ้สูตรหลักร้อยก่อนเดี๋ยวจังนั้น
อ๋อครับผม
ต่อต่อไปเนี่ยสิจับให้อยู่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์เฮ็ดหลักร้อยกันเด้อครับผม จะมา จับใส่เลขสองตัวอาจารย์ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ตามให้พี่น้อง เอฟ ซี โค้งสุดท้ายเด้อครับผม เพราะว่าเลขเพิ่นนี่ ถือว่า เลขวิ่งเดินดีครับผม ชนตัวไหนมาตัวนั้นครับ งวดนี้ชนสองตัวก็เพิ่นก็คือ เจ็ดเด้อครับผม แต่ว่าอาจารย์นี่ เก่านี่ชนอยู่แล้วครับ เอาเก่ามาเชียร์กับจิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผม ครับ
ครับ
จะนำแนวทางลงสู่พี่น้อง เอฟ ซี เร่งด่วนครับผม ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับหลังจากที่คลิปแรกอาจารย์ว่างเลข เด่นไว้ก็คือเก้าครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีเจ็ดเป็นตัวรองครับตัวหนึ่ง ครับคลิปนี้ก็จิมา จับคู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับเก้ามาเชียร์ก็เลยถามว่า สูตรที่ได้เก้า ครับ อาจารย์จะเป็นเลขสูตรที่ว่า เลี่ยงกันสามตัวแล้วครับผมครับก็คือ อาจารย์ก็เลยบอกมาว่า สูตรที่ได้เก้าเนี่ยจะเลี่ยงกันคือศูนย์เก้าเก้าครับผมครับ งวดที่ผ่านมา เลี่ยงกันที่ศูนย์สามสามครับ อาจารย์ก็เลยจับคู่ ศูนย์เก้านี่แหละครับผมเพื่อว่าแถวเดียวกันมาน้ำกันครับพี่น้องครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ดอีกตัวหนึ่งครับ เจ็ดนี่ก็ทิมบ่ได้ครับผมเพราะว่า เจ็ดที่อาจารย์คำนวณได้ก็ไปชนกับเพื่อนครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นไปชนกันคือหกเลยครับผมครับชนกันที่หก งวดนี้มีชนสองตัวครับเก้ากับเจ็ดเอาพิจารณาเบิ่งเอาแล้วก็ เลขจับคู่ก็จะมีศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็เก้าเจ็ดอีกตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ พิจารณาเบิ่งเอาเพื่อได้โชว์ได้ลาภครับพี่น้องครับผมกับแนวทางเลขของ อาจารย์เลขวิ่งสมุทรปราการครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสิบหกครับสองตัวสามตัวกับแนวทางที่ นำเชียร์เก่ามาเชียร์หรือน้ำชัยได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ